สวัสดีค่ะ Sherrypim ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาติดเล็บปลอมกันเย่ ก็คือว่าเชอรี่เนี่ยเพิ่งไปสั่งก็ไม่ใช่เพิ่งหรอก คือเชอรี่สั่งไว้นานมาแล้วนะคะ แล้วก็ของส่งมาถึงเป็นอาทิตย์แล้วประมาณ2อาทิตย์ได้นะคะ แต่ว่าเราเพิ่งจะมาได้ลองกันวันนี้เนาะ นี่เป็นครั้งแรกของเชอรี่เลยนะคะ ที่จะเข้าวงการเล็บปลอม คือที่ผ่านมาเนี่ยเชอรี่จะติดทำเล็บเจลมาก คือจะทำเล็บเจลมาตลอด ถ้าใครเคยเห็นคลิปล่าสุดของเชอรี่เนี่ยก็คือจะเห็นว่าเล็บเจลเชอรี่อ่ะมันขึ้นมาแบบจะครึ่งนิ้วอยู่แล้วอ่ะ คือแบบจะแบบว่าเป็นเล็บแบบเล็บใหม่อีกอันนึงแล้วอะไรอย่างงี้ ซึ่งตอนนี้เชอรี่ก็แกะออกไปหมดแล้ว แกะด้วยตัวเองกับมือ ยังมีรอยอยู่เลยอ่ะ รอยหน้าเล็บโดนขูดอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเล็บอาจจะเหลืองๆดูไม่น่าดูเท่าไหร่ก็ มองข้ามมันไป เดี๋ยวเรามาแกะห่อกันก่อนเลยดีกว่านะคะ นี่นะคะคือเล็บปลอมที่เชอรี่สั่งมา ซึ่งมันเป็นเล็บปลอมทาสีเจล ตัวเชอรี่เนี่ยสั่งมาจาก Shopee นะคะ เป็นเล็บเจล ปลอม แบบ customize ได้นะ สามารถเลือกขนาดของเล็บอะไรเงี้ยได้นะ แม่ค้าน่ารัก แม่ค้าแบบตอบดีตอบไว เขาก็จะมาเป็นแพ็คมาให้แบบนี้นะ นี่คือตัวเล็บปลอม ของเรา นะเชอรี่สั่งมา2ลาย ก็เขาก็จะมีกาวติดเล็บมาให้นะคะ เป็นกาวแบบนี้ ไม่ใช่กาวซิลิโคนเนาะ เป็นกาวแบบกาวมียางมัดผมแถมมาให้ด้วย ขอบคุณมากนะคะ แล้วก็มีตะไบเล็บนะ อันนี้มาให้2อัน นี่ลายที่เชอรี่สั่งนะคะ ลายแรกเป็นแบบนี้นะคะ คือมันจะเป็นสีด้าน มีความสดใสน่ารักแล้วก็จะมี dot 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 อะไรอย่างงี้ คือเขาไม่ได้ทำแบบเป็นสำเร็จรูปเอาไว้แล้วอะมันจะเป็นเหมือนกับ pre-order คือพอเราสั่งไปปุ๊บเขาก็จะทำให้เรา เพราะว่าเขาต้อง customize อย่างที่บอก คือเขาจะต้องแบบว่ามาดูขนาดเล็บของคนสั่งก่อนว่ามันประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ย คือเขาก็จะมีไซส์มาตรฐานให้นะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราอยากได้แบบละเอียดละเอียดอะไรเงี้ย ก็สามารถวัดแล้วก็ส่งไปแจ้งกับแม่ค้าได้นะคะ ว่าเราอยากได้ประมาณเท่านี้เท่านี้ ซึ่งของเชอรี่อ่ะ คือเชอรี่อ่ะถ่ายรูปเล็บอ่ะ <laughs> คือเชอรี่อ่ะถ่ายรูปเล็บของเชอรี่อ่ะให้พี่เขาไปเลย ซึ่งเป็นความผิดพลาดนะคะ อ่านไม่หมดทุกบรรทัด แม่ค้าเนี่ย พี่แม่ค้าเนี่ย คือเขาก็เขียนแจ้งเอาไว้แล้วนะคะ ว่ามีวิธีวัดไซส์อะไรยังไง นี่ไม่อ่าน ถ่ายรูปส่งไปให้เขาเลย เขาก็น่ารักมากนะคะ อุตส่าห์ทำมาให้ ดูจากขนาดเล็บแล้วเนี่ย มันก็ดูน่าจะพอดีกับเล็บของเชอรี่อยู่นะ นี่เชอรี่ชอบอันนี้มาก เห็นปะมันจะมีความเล่นไฟแบบว่าวุบวับวุบวับที่ตอนนี้ คนกำลังฮิตกันอยู่นะ มันสวยมากทุกคน เห็นเปล่า เห็นไหมมันจะมีความแบบปุ๊บวับปุ๊บวับความเล่นไฟขนาดนี้คิดว่าราคาเท่าไหร่39 บาททุกคนนี่คือเซตละ39 บาทนะคะ39 บาท39 บาทคือต้องมีสั่งอีกแน่แน่นอนเลยอะมันดูดีมากแล้วมันก็ไม่กองแก๊งอะไรใดๆเลยนะคะโอเคหลังจากที่เราแกะกันแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะไปติดเล็บกันค่ะ ตอนนี้เราอาจจะอยู่ในมุมกล้องที่งงสักนิดนึงนะคะเดี๋ยวเราจะมาลองติดเล็บกันเลยนะคะนี่นะคือเชอรี่อ่ะจะติดลายนี้แต่ก่อนอื่นเนี่ยเชอรี่จะตัดเล็บก่อนนะคะเพราะว่าเล็บมันยาวขึ้นมาประมาณนึงแล้วจริงๆก็คือไม่เคยติดเล็บปลอมแบบนี้มาก่อนด้วยนะคะเคยแต่ติดสติกเกอร์ คิดว่าทุกคนน่าจะเคยติดปะสติกเกอร์เพราะว่ามันง่ายแล้วก็มันก็ถูกจริงๆแล้วการติดเล็บปลอมหรือว่าติดเป็นสติกเกอร์น่าจะเหมาะกับการพักเล็บเหมือนกันนะจากการทำสีเจลอะเพราะว่าการทำเจลมันจะทำลายหน้าเล็บเนาะเราก็ควรที่จะมีเวลาพักของเขาบ้างแต่ถ้าจะให้พักทั้งนิ้วล้นๆอะไรเงี้ยมันก็จะรู้สึกไม่ชินเพราะว่าที่ผ่านมาก็คือทำเล็บมาตลอดอะไรเงี้ยนี่น่าจะเป็นทางเลือกที่โอเคนะคะเพราะว่าถ้าสมมติว่าเป็นน้ำยาทาเล็บปกติเนี่ยคือมันทำอะไรไม่ค่อยได้อะคือนิดๆหน่อยๆมันก็จะลอกแล้วคืออย่างเชอรี่อย่างเงี้ยก็คือรับหน้าที่ล้างจานอะไรเงี้ยเนาะ <laughs> ก็พอถ้าสมมติว่าทาเล็บธรรมดาอะไรเงี้ยล้างจานรอบเดียวนี่ก็หลุดไปจะหมดแล้วนะเพราะฉะนั้นนี่น่าจะเป็นทางเลือกที่ดื้อนะคะกะว่าสั่งมาแก้ขัดนั่นแหละแต่ถ้าสมมติว่าเข้าวงการนี้แล้วมัน work เนี่ยก็คงจะ อยู่ยาวๆนะ <laughs> ทุกคนอาจจะรู้สึกว่ามันอยู่ไกลนิดนึงนะแต่ว่าฉันพยายามตั้งให้มันใกล้ที่สุดแล้วมันใกล้ใกล้ได้แค่นั้นจริงๆ ใครมาเดี๋ยวเราจะมาเข้ากระบวนการกันแล้วนะคะเริ่มจากเปิดโทรศัพท์ก่อนเพราะว่าฉันนี่เคยคุยกับพี่เขาไว้อยู่นะคะถึงวิธีการติดอย่างถูกวิธี พี่เขาบอกว่าให้เราเนี่ยทากาวนะคะลงไปที่โคนเล็บนะแล้วก็เริ่มติดจากโคนเล็บไล่ไปจนถึงปลายแล้วก็ทิ้งไว้1 นาทีนะคะเพื่อที่จะให้กาวเนี่ยมันแห้งแล้วก็ติดไปกับเล็บของเราแกะกาวกันเลยนะคะแกะออกมานะคะกาวก็จะแบบปิดไว้อยู่อย่างนี้เราก็ต้องหามีดหรือว่าอะไรมาตัดโอเค เชอรี่ก็เอากรรไกรนะคะยับไปแล้วเรียบร้อยปึ๊บอุ๊ย กาวหยดใส่ ไม่ดื้อเลยนะก็ระวังมันหยดใส่มือกันด้วยนะแต่คือมันหยดใส่มือเชอรี่ไปแล้วนะเดี๋ยวค่อยเอาน้ำอุ่นถูๆเอาทุกคนคือกาวมันติดผ้าน่ะแล้วคือผ้าเนี่ยเป็นผ้าแบบ เศร้าตัวเองว่ะเอาละเอาละคือมันมีความเลอะเทอะและมันมีความเลอะเทอะและนิดนึง โอเคเชอรี่หยิบออกมาแล้วนะคะ1อันเป็นนิ้วโป้งนะตรงนี้เป็นโคนตรงนี้เป็นปลายนี่เชอรี่จะเริ่มจากนิ้วโป้งเลยนะคะอันนี้โคนอันนี้ปลายจากโคนก่อนแล้วก็ไปที่ปลายเนาะโอเคเชอรี่จะเริ่มเชอรี่จะติดที่ตัวเล็บปลอมกันแล้วกันนะไม่กล้าติดที่เล็บจริงอะแต่สุดท้ายก็ต้องไปติดที่เล็บจริงอยู่ดีปะวะ โอเค คือเชอรี่จะทากาวตรงโคนแค่นั้นนะคือจะไม่ได้แบบว่า ทาแบบทั่วอะไรเงี้ย ทาแค่โคน โอเค แล้วเดี๋ยวเราก็จะติดลงไปเลยนะคะ รอ1 นาที จริงๆนะที่เชอรี่ติดอ่ะ มันไม่ถึงปลายเห็นปะ โอเค อันนี้ทิ้งไว้นะคะ เชอรี่กดไปแล้วประมาณนึง ก็ทิ้งไว้ ต่อไปเราก็จะไปกันที่นิ้วชี้เลย คราวนี้เนี่ยเชอรี่จะพยายามติดกาวตรงโคนนะคะ ไปจนถึง ตรงกลาง ไม่ถึงปลาย เพราะว่ามันไม่ถึงปลาย นี่ จะหยดไปจนถึงตรงกลางเล็บติดเลย เดี๋ยวมันแห้ง เนี่ยค่ะนิ้วชี้ จะบอกว่าความรู้สึกมันเหมือนเชอรี่ทำเล็บเจลเลยอะมันเหมือนเป็นเล็บเราอะเหมือนเราไม่ได้ติดเล็บปลอมแล้วมันก็ไม่ได้รู้สึกว่าหนาเกินไปหรืออะไรด้วยนะทั้งๆที่มันเป็นเล็บแบบอีกชั้นหนึ่งมาต่ออะไรเงี้ยเรามาติดอีกข้างหนึ่งกันเลยค่ะ คือถ้าใช้เป็นกาวติดเล็บแบบนี้นะคะ คือมันก็จะอยู่ได้นานกว่ากาวที่เป็นกาวยางซิลิโคนอะที่มันจะเป็นแผ่นๆแล้วก็เอามาติดเล็บอะไรเงี้ย แต่ถ้าพูดถึงเรื่องความแบบถนอมหน้าเล็บอะไรเงี้ย กาวซิลิโคนยังไงก็จะถนอมได้ดีกว่านะคะ แล้วก็แกะออกง่ายแน่ๆ <laughs> แต่อันนี้คือเวลาแกะเนี่ยก็คือต้องใช้น้ำอุ่นนะ ว่าเอามือจุ่มน้ำอุ่นอะไรเงี้ยเพื่อที่จะละลายกาวหรือว่าใช้น้ำยาล้างกาวก็ได้นะคะ โอเคทุกคนตอนนี้ก็คือติดเล็บครบทั้ง10นิ้วแล้วนะคะ นี่คือเล็บที่ได้ เป็นไงมั่ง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  นี่คือราคา 39 บาทนะคะ แล้วก็ติดเองได้ง่ายๆที่บ้าน ต้องยอมรับว่ามีบางเล็บที่เชอรี่ติดเบี้ยวเหมือนกัน แต่ว่า ไม่ได้เบี้ยวมากนะคะ ก็เนียนๆถูๆไถๆกันไปได้อยู่นะคะ แล้วก็ขนาดของเล็บเนี่ย ต้องบอกว่าถือว่าใกล้เคียงกับขนาดเล็บจริงของเชอรี่มากๆเลย นี่ขนาดส่งไปแค่รูปนะ สรุปเลยก็คือมันดือนะคะ ในราคา 39 บาท ติดเองได้ที่บ้าน แล้วก็มีความสวยน่ารัก แต่ที่ร้านของเขาอะลายยังไม่เยอะเท่าไหร่นะ แต่ก็ มีลายนี้ก็ถือว่าโอเคนะ เป็นลายที่กำลังมองหาอยู่พอดีนะคะลายนี้อ้าวมีข้อควรระวังนิดนึงนะคะสำหรับคนที่จะติดเอง ก็คือมันต้องติดเองอยู่แล้วแหละ ข้อควรระวังก็คือกาวมันแห้งเร็วมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเราจะต้องแบบว่าจังหวะที่จะเล็งไปบนนิ้วเนี่ยคือต้องแบบทาปุ๊บติดปั๊บอะไรเงี้ย เพราะว่าแป๊บเดียวกาวมันแห้งแล้วนะคะ คือถ้าสมมติว่ามันติดแล้วเนี่ย คือมันก็จะเลื่อนยาก ไม่ใช่เลื่อนยาก มันเลื่อนไม่ได้ เพราะว่ามันจะติดเลยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ อยากที่จะซื้อแบบนี้นะคะ กับพี่คนนี้ก็สามารถกดที่ลิงก์ข้างล่างได้เลยนะคะ ซื้อใน Shopee ง่ายๆ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะเชอรี่ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย